สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ยายตุ้มทุกๆคนนะคะ FC หมอลำเพชรลำเพลินค่ะพี่น้อง มาเจอกันตอนสายๆนะคะ ตอนนี้ 10 โมงกว่าแล้วค่ะพี่น้องนะคะ ตอนสายๆของวันที่ 12 พฤศจิกายน 2566 ค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาเกี่ยวข้าวเด้อค่ะ <laughs> เมื่อคืนไปเบิ่งหมอลำ มื้อนี้มาเกี่ยวข้าวค่ะพี่น้อง ยายตุ้มบ่ได้เกี่ยวดอก <laughs> เอาข้าวเอาน้ำมาส่ง อันผู้เพิ่นมารับจ้างเกี่ยวข้าวค่ะ ไปแล้วค่ะพระเอกน้อย <laughs> แล่นนำตาแล้วค่ะเมื่อกี้นี้ แล่นลงท่งแล้วค่ะพี่น้อง อันเลี้ยงแบบธรรมชาตินะคะ เลี้ยงแบบเหมือนเราตอนเด็กๆ พ่อแม่เลี้ยงเรายังไงกะ ยายตุ้มก็เลี้ยงหลานแบบนั้นแหละค่ะ ให้โตตามธรรมชาตินะคะ ไม่โอ๋ คือไม่ เขาเอิ้นหยัง ภาษาอังกฤษว่าไม่ซัพพอร์ตทุกสิ่งทุกอย่างแบบ คือให้ได้บ้าง ผิดหวังบ้าง ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติค่ะ บ่ได้ให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่หลานต้องการค่ะ อันนี้ก็พามาไฮ่มานาค่ะ วันเสาร์อาทิตย์ก็พามาไฮ่มานาคือเก่านะคะพี่น้อง พื้นฐานชีวิตเราเป็นยังไง รากฐานเราเป็นยังไง แล้วก็ไม่หนีธรรมชาตินะคะพี่น้อง อยู่กับดินกับน้ำ ลม ไฟ อากาศบริสุทธิ์ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาค่ะ ยามไปเรียนก็ไปเรียนค่ะ โตขึ้นมาเพิ่นจะไปอยู่ที่สวยหรูงดงามยังไงก็ไม่เป็นไรเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือสไตล์ชีวิตของยายตุ้มเนาะ เหมือนยายตุ้มก็เหมือนกันนะคะ อยากทำให้ตัวเองสุขสบายก็ได้ค่ะ อยู่ในห้องแอร์อยู่ตลอดเวลา บ่ต้องมาตากแดดตากลมก็ได้ค่ะพี่น้อง แต่ว่าสไตล์ชีวิตยายตุ้มมักแบบนี้ค่ะ มักแบบธรรมชาติ ธรรมชาติค่ะพี่น้อง มักม่วน มักมีความสุขตามแบบฉบับของตัวเองที่ชอบนะคะ บางคนอาจจะชอบเพลงสตริง วงดนตรีสตริง วงดนตรีแบบดังๆ แบบไปดูในฮอลล์ใหญ่ๆ บัตรละ 5-6 พัน อันนั้นก็แล้วแต่สไตล์ชีวิตของแต่ละคนนะคะ แต่ยายตุ้มนี่มักเบิ่งหมอลำ มักเบิ่งหมอลำหมู่ หมอลำกลอน หมอลำเพลินตั้งแต่น้อยๆเนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่พาไป ชีวิตเฮาก็เกิดมาจากบ้านๆค่ะพี่น้อง โตขึ้นมาเรียนหนังสือก็เป็นแหน่จักหน้อยค่ะ ก็ได้ทำงานรับราชการนะคะ ลาออกก่อน 4 ปีค่ะ มาเลี้ยงหลานค่ะ เฮาก็เลี้ยงแบบธรรมชาติคือกันค่ะพี่น้อง โตแบบธรรมชาติ เลี้ยงดูแบบไม่หนีจากธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อคืนนี้ก็ไปเบิ่งหมอลำค่ะพี่น้อง เบิ่งหมอลำแล้วก็มื้อนี้ก็มาเกี่ยวข้าวค่ะพี่น้อง แต่ยายตุ้มไม่ได้เกี่ยวแล้วล่ะค่ะพี่น้อง จ้างเพิ่นเกี่ยวนะคะ อันรถเกี่ยวบ่ได้ค่ะพี่น้อง มันเป็นแบบนี้ อุ้ย โทษเด้อพี่น้อง <laughs> กล้องหล่น โทษหลายๆ ค่ะพี่น้อง กล้องมันหล่น มันล้มแล้วมันแบบนี้เลยค่ะพี่น้อง <laughs> มันสานกันแบบนี้ รถเกี่ยวก็เลยบ่สามารถเกี่ยวได้ค่ะ ก็เลยได้จ้างนะคะ จ้างก็บ่มีคนอีกค่ะพี่น้อง ช่วงนี้นาเพิ่นนาโตก็ต่างคนก็ต่างเกี่ยวเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยได้มาอยู่สามสี่คนค่ะพี่น้อง เอาข้าวเอาน้ำมาส่งเพิ่นนะคะ ก็เลยมานั่งเฮ็ดคลิปนะคะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งทุ่งนายายตุ้ม เฮ็ดข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ แล้วก็ส่งขายที่ยโสธรค่ะพี่น้อง แล้วก็ผู้เพิ่นอันรับซื้อเพิ่นก็เฮ็ดส่งอเมริกาค่ะ บ่พอขายนะคะพี่น้อง หมื่นละ 320 บาทนะคะ แพงกว่าข้าวธรรมดาชาวบ้าน พาชาวบ้าน พาพี่น้องไทเฮาเฮ็ดอยู่ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดนำบ่ได้นะคะ เพราะมันทำนา นาอินทรีย์นะคะ ใส่ปุ๋ยแบบปุ๋ยคอก ไม่มีปุ๋ยอินทรีย์แม้แต่เม็ดเดียวนะคะพี่น้อง ชาวบ้านเพิ่นอดบ่ได้ค่ะ เพิ่นก็ลักใส่ปุ๋ยเม็ดปุ๋ยหยังเนาะ มันก็เลยบ่ได้คุณภาพ เวลาเพิ่นไปตรวจสอบข้าวแล้วมันบ่ได้ค่ะ เพิ่นย้านมันบ่งาม เพิ่นก็หลอยใส่แบบนี้นะคะพี่น้อง ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ ถ้าเพิ่นบ่เฮ็ดนำ เฮาก็เฮ็ดไปนะคะพี่น้อง ได้หลายนะพี่น้อง ปีแรกๆ เฮ็ดงานหนึ่ง เฮ็ดทดลองนะคะ มันได้ผลก็เลยปีต่อมาก็เลยเฮ็ด 2 ไร่ ปีต่อมาก็ขยายเป็น 4 ไร่ 6 ไร่ ตอนนี้ทำอยู่ 8 ไร่ค่ะพี่น้องนะคะ ทำอยู่ 8 ไร่ ทุ่งหนึ่ง อีกทุ่งหนึ่งทำอยู่ 4 ไร่ค่ะพี่น้อง ไม่พอขายนะคะพี่น้องเนาะ ได้ราคาดีค่ะ บัดนี้ปีก่อนๆ ก็ใช้รถสี รถเกี่ยวได้อยู่ ปีนี้บ่ได้ค่ะ มันล้มนะคะพี่น้อง มันก็เลยต้องได้จ้างเกี่ยว ช่วงที่อันถ้าเพิ่นมากินข้าวมากินน้ำก็เลยมาเฮ็ดคลิปค่ะ เอา เฮาเว้ายาวแล้ว <laughs> เว้าเรื่องยายตุ้มยาวแล้ว มาเว้าเรื่องหมอลำเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งหมอลำกะม่วนค่ะพี่น้อง หมอลำเพชรลำเพลินเนาะ ก็ม่วนโจ๊ะๆ ฮาวๆ ยาวๆ นะคะพี่น้อง ยายตุ้มไปดึกค่ะเมื่อคืนนี้ เกือบ 3 ทุ่มกว่า เกือบ 4 ทุ่มค่ะ ไปฮอดงานนะคะเนาะพี่น้องเนาะ แน่นี่พระเอกหมอลำน้อยมาอีกแล้ว <laughs> อันสาเหตุที่ไปดึกก็เพราะว่ารอแม่บ้านเพิ่นไปด้วยค่ะพี่น้อง เพิ่นก็เสร็จการเสร็จงานก็ออกจากเฮือนก็เกือบ 2 ทุ่มกว่า ถ้าตามาเอาหลานนำค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวเพิ่นสิไห้ไปนำ ตากหมอกตากลม เดี๋ยวเพิ่นสิเป็นไข้เนาะค่ะ ก็อยากไปเล่นนำยายเจ้ยเนาะ เอามาลัยหนักๆ ไปให้ยายเจ้ยค่ะเมื่อคืนนี้นะคะพี่น้อง คนก็พอประมาณนะคะพี่น้อง ส่วนมากอันเพิ่นขายบัตรแข็งก่อน เพิ่นก็ได้หลายอยู่ค่ะพี่น้อง เพิ่นเอาเงินเข้าวัด แต่คนที่มาเบิ่งหน้างานมันเป็นหน้าเกี่ยวข้าวเนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นซาถามเพิ่นนั่นอยู่หน้าฮ้านเพิ่นว่า เพิ่นก็ยากการยากงานเนาะ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนำนะคะ เพิ่นก็เลย บ่ได้ลงมาเบิ่งหมอลำค่ะ แต่ว่าก็หลายอยู่ค่ะพี่น้อง พอประมาณนะคะ ก็ดึกจักหน่อยยายตุ้มก็ต้องพาแม่บ้านกลับค่ะ เพราะเพิ่นต้องมาเกี่ยวข้าวมื้อนี้อีกค่ะพี่น้อง ก็เลย ไปฮอดงานก็เกือบ 4 ทุ่ม ว่าสิไปถ่ายคลิปอันเพลงบูชาครูก็เลยไปบ่ทันค่ะพี่น้อง แล้วก็หนทางมันไปยากๆค่ะพี่น้อง มันแคบ บ้านเพิ่นอยากกะใหญ่อยู่บ้านหนองลาดนะคะ สามหมู่เนาะ บ้านเดียวนะ แต่ว่าทางไปนะมันอยากอยู่ในหลืบ ก็เป็นวัดป่าพร้อมค่ะพี่น้องเนาะ มันไปยาก คนก็เลยสิบ่ไปค่ะพี่น้อง ถ้าเป็นบ้านใหญ่ติดถนนนี่คนสิหลายอยู่ แต่หั่นก็ยังก็หลายอยู่พี่น้อง คนก็หลายพอประมาณค่ะ มาเว้าต่อค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ได้ขายได้หลายพันบัตรอยู่ค่ะพี่น้อง เอาเงินเข้าวัดป่าเนาะ แต่คนมาเบิ่งหน้าฮ้านก็มีแต่ลูกแต่หลานนะคะพี่น้อง ก็ม่วนอยู่ค่ะ ยายตุ้มไปเกือบ 4 ทุ่มแล้วก็ได้ถ่ายคลิปเพลงอันจุดเทียนเวียนวนนั่นก็เพลงหนึ่ง แล้วก็เพลงราชินีลำเพลินก็บ่ได้ถ่ายซ้ำพี่น้อง ลืมโทรศัพท์ไว้ในรถ <laughs> เพื่อไปเอาโทรศัพท์มาย่างมาจากหม่องวัดจอดรถย่างมาก็เติบหนึ่งอยู่ค่ะพี่น้อง แล้วก็อันคุยกับจ่าโอไว้ว่าสิไปถ่ายคลิปอันเบิ่งคนเข้าคนออกอันอยู่หน้าประตูกะ มันไม่สะดวกหลายอย่างค่ะพี่น้อง โทษหลายๆเด้อจ่าโอเด้อ บ่ได้ถ่ายอัน บ่ได้ไลฟ์สดให้เบิ่งบรรยากาศ แต่ว่าช่องอันพ่อน้อย ครูน้อย แฟมิลี่ ช่องคู่หูลีอา แล้วก็ช่องอันอิหยังก็คือไทยอุดรน่ะ เพิ่นก็ถ่ายอยู่ค่ะพี่น้อง แบบยายเพิ่นไปนำเนาะ ก็บ่อยากถิ่มเพิ่นไว้ผู้เดียวนะคะ ก็เลยไอ้นั่งเป็นหมู่เป็นหยังเพิ่นก็ได้แต่ไปติบหน้าฮ้าน แล้วก็อันมาถ่ายคลิปเพลงสองสามเพลง เพลงอันอิหยังหึ หมอลำเพลินนะคะ ที่อาจารย์ซอเกษตรวิสัย อาจารย์พลมนชัย แล้วก็พระเอกตุ้มตะการชัยนะ แล้วก็สินชัยค่ะ ได้ถ่ายมาอยู่ค่ะ เดี๋ยวสิเอาลงให้เบิ่งนะคะพี่น้องเนาะ ก็มาเล่าให้ฟังบรรยากาศม่วนค่ะพี่น้อง ดูหน้าจอในมือถือกับหน้าฮ้านแตกต่างกันลิบลับเลยค่ะพี่น้อง เมื่อคืนนี้ยายตุ้มพาแม่บ้านกลับตอนนั้น โชว์หมอลำเพลินนั่นแหละค่ะ โชว์หมอลำเพลินจบแล้วก็เข้าสู่ลำเรื่องต่อกลอน แล้วก็พายาย เพราะมื้อนี้ยายต้องมาเกี่ยวข้าวเนาะ ต้องพายายเมือนอนค่ะพี่น้อง ต่างกันลิบลับบรรยากาศนะคะพี่น้อง หาโอกาสไปดูหน้าฮ้านให้ได้นะคะพี่น้อง ถ้าไปหมอลำเพชรลำเพลินไปเล่นใกล้ๆบ้านก็หาโอกาสไปชมนะคะพี่น้อง ไปเป็นกำลังใจนะคะ ตอนกลางเว็นก็เอาปากหม้อขึ้นชื่อของสกลไปสู่อันทีมช่างซุก ทีมอันยายเจ้ย แล้วก็เอาไว้ให้แม่พรกินด้วยนะคะพี่น้องค่ะ ก็เลยของดีของแซ่บกะไปฝากแม่พรนะคะพี่น้อง กะฮักแพงแบ่งปันกันนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ บรรยากาศเมื่อคืนนะคะพี่น้อง มันไกลค่ะ เมื่อคืนหมู่บ้านที่เล่น ถามว่าด้วยระยะเส้นทางนะจากบ้านยายตุ้มไปบ้านหนองลาดนะไม่ไกลเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่ามันเป็นบ้านที่เข้าไปในซอยในหลืบค่ะพี่น้อง มันก็บางช่วงก็เป็นทางดินแดงนำค่ะพี่น้องเนาะ แต่ถ้าสิไปทางลาดยางก็หนักนะคะ ค่ะพี่น้อง ก็มาเล่าบรรยากาศให้ฟังเนาะ หน้าฮ้านกับในจอมือถือนะคะพี่น้อง หมอลำเพชรลำเพลินนะคุณภาพนะคะพี่น้อง ลำกะม่วนนะคะ ศิลปินแต่ละคนน้องๆกะน่ารักทุกๆคนค่ะ เมื่อวานนี่บ่ได้เข้าไปรบกวนน้องๆ บ่ได้ไปอันนี้ดอกค่ะพี่น้อง ก็พายายเพิ่นไปเบิ่งหน้าฮ้านนะคะ แล้วก็เอามาลัยหมากอึไปให้ยายเจ้ยนะคะ มาลัยหนักๆ จริงๆแล้วสิเอาหน่วยใหญ่ๆอยู่กับพี่น้อง <laughs> แต่เกรงใจเนาะพี่น้องเนาะ เวลาถ้าเอาไปคล้องแล้วมันหนักเกินไป มันก็จะแบบเนาะ เกรงใจ <laughs> เกรงใจศิลปินค่ะ แค่หยอกๆยายเจ้ยเล่นซื่อๆ พอม่วนพอหัวนะคะพี่น้อง ก็จะประมาณนี้นะคะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งหน้าฮ้าน หาเวลาหาโอกาสไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ หลายๆคนที่เคยไปเบิ่งแล้วก็จะรู้นะคะว่าหมอลำเพชรลำเพลินม่วนส่ำใดนะคะพี่น้อง เอานะคะ ก่อนจากกันเดี๋ยวสิให้เบิ่งบรรยากาศนายายตุ้มจักหน้อยนะคะพี่น้องเนาะ อ่ะ เบิ่งนายายตุ้มค่ะพี่น้อง ตรงนี้ก็ประมาณ 4 ไร่ เนี่ยพี่น้อง มันล่มนะคะ รถเกี่ยวบ่ได้นี่ ถ้ามันตั้งแบบนี้ก็พอได้อยู่ค่ะ ตรงนี้ก็ 4 ไร่เด้อพี่น้องเด้อ เป็น 8 ไร่ เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ เป็นข้าวแบบ เขาเอิ้นหยังฮะ ข้าวดำนะคะพี่น้อง เพิ่นส่งนอกอย่างเดียวนะคะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ให้เบิ่งบรรยากาศนายายตุ้มนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็เจอกันเพียงเท่านี้นะคะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิเอาคลิปอันหน้าฮ้านอีกจักคลิปสองคลิปลงให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องนะคะเนาะ ค่ะ ก็ขอจากกันเพียงเท่านี้เนาะ เบิ่งธรรมชาติ ป่าเห็ดเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย อันนี้ค่ะ เห็ดหลายๆได้ มีทุกเห็ด เห็ดเผาะ เห็ดละโงก เห็ดดิน เห็ดข่า มีทุกเห็ดเลยค่ะพี่น้อง โชคดีนะคะ ที่นายายตุ้มมีเห็ดหลายค่ะพี่น้องเนาะ เอา ก่อนจากกันกะ อวยพรให้คือเก่าหั่นล่ะค่ะ สุขภาพแข็งแรงทุกๆคนเด้อ ไม่เจ็บไม่จน คิดดีพูดดีทำดี ชีวิตจะเป็นสุขค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้า